สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อเวลา 2:45 น.วันที่ 27 มกราคม 2567 นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำทีมกรมการปกครองนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการปกครองนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองนายวิรุณสิทธิวงศ์ผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชาญศิลป์ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดนกรมการปกครองนายไพฑูรย์มหาชื่นใจปลัดจังหวัดสมุทรสาครนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองพร้อมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกว่า30นายร่วมกับสำนักงานปปส.ภาค 7ฝ่ายปกครองจังหวัดสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กระทุ่มแบนจับกุมสถานบริการละเมิดกฎหมายเปิดเกินเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาและยังยินยอมให้นักท่องเที่ยวใช้สารเสพติดภายในสถานบริการ นายอนุทินเปิดเผยว่าปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องจากกรมการปกครองได้รับเรื่องร้องเรียนว่าในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครมีสถานบริการแท็กผับปล่อยปละละเลยให้นักเที่ยวใช้สารเสพติดภายในสถานบริการและยังแสดงดนตรีส่งเสียงดังรบกวนชุมชนเปิดให้บริการเกินเวลากว่าที่กฎหมายกำหนด และอวดอ้างว่ามีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ให้การสนับสนุน จึงขอให้กรมการปกครองทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นดังกล่าว ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจึงส่งสายลับสืบสวนข้อเท็จจริงต่อเนื่องพบว่าสถานบริการแท็กผับกระทำผิดตามข้อร้องเรียนต่อมาวันที่ 26 มกราคม 2567 ต่อเนื่องเช้า 27 มกราคม 2567 ชุดสายลับจึงแจ้งไปยังชุดจับกุมเพื่อเปิดปฏิบัติการจู่โจมจับกุมสถานบริการแท็กผับ เมื่อชุดจับกุมเข้าถึงภายในผับพบนักเที่ยวจำนวนมากกำลังดื่มบรรยากาศความสนุกสนาน เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวนักเที่ยวได้แตกตื่นโยนยาเสพติดทิ้งเกลื่อนเต็มพื้นและพยายามหลบหนี โดยได้พยายามหลบหนีออกไปทางประตูหลังแต่เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองก็ได้ควบคุมนักท่องเที่ยวที่เหลือไว้ได้จำนวนหนึ่งและประกาศให้ทุกคนอยู่ในความสงบจึงให้เจ้าพนักงานปปส.ภาค 7 ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของนักเที่ยวทุกรายพบผู้มีสารเสพติดในปัสสาวะ 77 รายแยกเป็นชาย 38 รายและหญิง 39 รายโดยมีพนักงานของทางร้านรายหนึ่งเปิดเผยว่าผับนี้มีแต่คนเล่นยาทั้งนี้ทางพนักงานฝ่ายปกครองจึงได้จับกุมตัวเจ้าของร้านและร้องทุกข์กล่าวโทษในฐานความผิดเปิดสถานบริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มีการใช้สารเสพติดภายในสถานบริการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาห้ามขายและจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งการกระทำของสถานบริการดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคสช.โดยได้สั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครออกหนังสือคำสั่งพิจารณาปิดสถานที่เป็นเวลา 5 ปี นายอนุทินบอกว่าสถานบริการแห่งนี้เคยเปิดให้บริการในชื่อนอสผับและถูกชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจับกุมฐานเปิดผับอับยาและถูกสั่งปิดสถานที่เป็นเวลา 5 ปีมาแล้วเมื่อปี 2561 จนมาถึงปัจจุบันตัวอาคารเดิมถูกลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วปรับปรุงใหม่ใช้ชื่อร้านว่าแท็กผับแต่ทั้งนี้ยังประกอบธุรกิจท้าทายกฎหมายอีกจากการสืบสวนทางลับพบเป็นผับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หนุนหลัง โดยหลังจากนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจะนำเรื่องส่งต่อไปยังคณะกรรมการปราบปรามผู้มีอิทธิพลจังหวัดสมุทรสาครเพื่อขยายผลและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเน้นย้ำการจัดระเบียบสังคมและการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยมุ่งเน้นการจัดระเบียบสังคมเพื่อสร้างสังคมให้สงบสุข บ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดอบายมุขประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสิ่งใดที่ขัดกับความมุ่งหมายคือสิ่งที่เราต้องใช้กลไกของรัฐในการกำจัดให้สิ้นไป